เพราะว่าเจ้าตัวนี้ใหม่จริงๆ ใครที่จะไปดูมอเตอร์โชว์ใครที่จะไปออกป้ายแดงหยุดดูคลิปนี้ก่อน ใหญ่กว่า Swift อยู่แล้ว ใหญ่กว่า Mazda 2 อยู่แล้วนะครับ ในการ ใช้งานความโอโถง แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดเรื่องกับพรนะครับผมแล้ววันนี้มากับรถเล็ก ๆ กันบ้าง เพราะว่าขอคั่นสักนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวนี้ใหม่จริง ๆ ใครที่จะไปดูมอเตอร์โชว์ใครที่จะไปออกป้ายแดง หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะเพราะว่าเจ้าคันนี้เห็นหน้าใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้แน่นอนครับ TOYOTA YARIS 1.2 Sport 5 ประตูนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดเลยของเจ้า TOYOTA YARIS นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2023 สีแดงบอกเลยว่าไม่ถึงหมื่นกิโลยังไม่ได้run-in เลยด้วยซ้ำนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูทุก detail และรายละเอียดของมันกันว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้QR code ไลน์ตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่จะซื้อคันนี้ก็add ไลน์มาโทรมาหาผมได้เลยแต่ทุกคนเนี่ยเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรที่ ยังคงเดิมอยู่และ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ แน่นอนครับชุดหน้าทั้งชุด เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยโคตรหล่อดุขึ้น ผมว่าเฉี่ยวขึ้นนะ มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย detail ของไฟหน้าเนี่ยก็สวยมากขึ้นปกติแล้วเขาจะเป็น LED ทั้งหมดใช่ไหมเป็น LED ประมาณ 4 ดวงนะ แต่ตัวนี้เป็นดวงเดียวรวมมาเลย แล้วก็มีไฟ daytime running light แล้วก็ไฟเลี้ยวมาอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างมี ตัว กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสี Black Gloss ไอ Piano Black ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโครเมียมอยู่ด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะทำให้สวยขึ้น ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะมีด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างจะไม่มีมีด้านข้างมาให้ ล้อเนี่ยเป็นล้ออัลลอยสี two-tone ดำหน้าเงานะครับ แล้วก็เป็นยางดันลอปนั่นเองนะยางปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 18 ให้ไซส์มาอยู่ที่ 185 60 R15 นะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะสำหรับตัวล้อแม็กก็ถือว่ากำลังดี แต่ว่า ใครจะไปเปลี่ยนขอบ 16 ผมว่าก็สวยเลยหล่อเลยนะ ก็ว่าไปแล้วรถสีแดงแบบนี้ด้วยเฟี้ยวเลยนะครับ ตัวนี้กันสาดมีมาให้จากโรงงานนะครับ ป้ายแดงเขาน่าจะแถมมาให้ เดี๋ยวเรามาเช็คไมคอนสีกันว่าทำไมรถเพิ่งยังไม่วิ่งไม่ถึงหมื่นโลทำไมขายแล้วนะครับ 85.9 ไมคอน เดิมจัดๆเลยคันนี้ ไม่ผ่านการเคลือบสีอะไรมาเลยเนี่ย ดูดิ 97 ไมคอน นี่เห็นไหม 88.5 ไมครอนอ่ะบางมากอะไม่ถึง100ไมครอนอ่ะ 90.2 ไมครอนทุกคนไม่ถึงถ้าบางคันอ่ะมัน100กว่าไมครอนบางทีมันมีการเคลือบสีมาบ้างมีอะไรมาบ้างไงมันเลยบางหน่อยเอ้ยมันเลยหนาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เกิน150ก็ถือว่าปกตินะ นี่มันบางจัดเลย 61.3 ไมครอนดูแผงข้างสวยงามมากคันนี้คือน้องๆรถป้ายแดงทุกคน ใครอยากซื้อรถป้ายแดงราคา 600,000 กว่าลองคิดดูให้ดีคันนี้ 488,000 บาทเท่านั้นนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ เนี่ยสวยปะล่ะ โคตรสวยเลยใครหาป้ายแดงอยู่เนี่ย คุณอย่าพึ่งเลยมาดูคันนี้ก่อนคุ้มไม่คุ้ม 488,000 บาทนะผ่อนประมาณ 8,000 นะครับนี่ 91.8 ไมครอน โอ้สวยจัด 94 เอ้ย 96.4 ไมครอน เสาอากาศมี shark fin มาให้นะครับเรียบร้อยนะสีแดงด้วย ดูดิแผงข้างสวยมากอันนี้ไม่ต้องเปิดเม็ดอาร์คดูแล้วนะทุกคนเพราะว่ารถมันแบบ80 ไมครอน 90 ไมครอนมันไม่มีโดนมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็รถใหม่ๆพวกนี้เปิดให้มันช้ำทำไมไม่เปิดดีกว่านะด้านหลังนี่จะคล้ายๆเดิมนะต้องใช้คำว่าคล้ายเพราะว่าเขามีเปลี่ยนมาบ้างก็คือตัวนี้ นี่เขาเปลี่ยนมาทำให้ดูแบบดุดันขึ้นนะครับ ฝาโปร่งท้ายตัวนี้มีกล้องถอยมาให้นะ มีกล้องถอยติดจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ 79.7 ไมครอนเดิมจัด บางมากสีรถแล้วก็ diffuser ด้านล่างเนี่ยทำได้สวยขึ้นนะครับกันชนหลังเนี่ยผมว่าเขาเปลี่ยนมาสวยขึ้นเลยนะเปลี่ยนมาจากรุ่นเดิมนะครับแล้วไฟท้ายไอตัวฝาท้ายเนี่ยเหมือนเดิมนะแต่กันชนอ่ะ เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับอันนี้ไม่มีตัวบังแดดมาให้นะทุกคนก็สามารถซื้อสั่งเพิ่มมันเองที่ Toyota ได้นะครับเขาน่าจะไม่ได้แถมมานะ ฝาโปร่งท้ายไม่มีขยับแน่นอนครับสวยงาม ด้านล่างนี่นะครับก็จะเป็นชุดซ่อมยางหมดแล้วนะครับไม่มี ตัวยางอะไหล่อยู่แล้วแน่นอนนะครับ สวยดีนะ 94.3 ไมครอน 95.7 ไมครอนเดิมจัดเลยสีฟิล์มนี่ก็เพิ่งติดมาด้วยนะครับจากโรงงานเลยคือมันยังใหม่มากอ่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ โอ้โห ใครซื้อคันนี้ไปโคตรคุ้มเลยเอาจริง 95.4 ไมครอน 119 ไมครอนเหรอ นี่119 ไมครอน นี่ ยังไงดูดิแผงข้างสวยกริบ นะ สวยมากทั้งคัน เนียนๆเลยก็เลยแทรกมาให้ดูคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปรงคันนี้กันว่าจะเป็นยังไงครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปรงของ Yaris คันนี้ดีกว่า ยังไงอะ 100% ไม่มีขยับฝาโปรงมาแน่นอน อ่ะนี่เป็นไงสวย สภาพเดิมๆเลยครับกริบมากนะคันนี้สวยจริง ทำไมเขาให้แบตเตอรี่มาเป็นแบตน้ำเนาะ โตต้านะครับมันต้องเป็นแบตแห้งได้แล้วแพงกว่ากันไม่กี่บาทยังจะ save cost ไปทำไม นี่สวยกริบเลยเห็นปะ นี่เป็นไงเดิมๆหมด เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะ นี่สายปัดน้ำฝนยังใสกริบอยู่เลย ไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาจาก gen เก่าๆบ้างครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดู interior ของตัว Yaris คันนี้ดูดีกว่าบ้างนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิม มาบ้างนะตัวนี้วิ่งเพียงแค่ 8,016 กิโลครับก็คือวิ่งน้อยแหละนะฮะ 8,016 กิโลตัวนี้มันเป็นมันไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับก็ออปชั่นก็จะกักกักเขินๆอยู่บ้างนะครับ นี่ 8,016 กิโลเท่านั้นนะครับแต่ว่ามี idle stop มาให้มี traction control มาให้นะครับมีเก๊ะด้านล่างตรงนี้มาให้กระจกปรับเป็นออโต้นะตรงนี้ นะครับบานเดียวบานคนขับแล้วก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าไม่ออโต้นะครับมี multifunction มาให้รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับแล้วก็ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงพวงมาลัยก็คือ multifunction นั่นเองนะครับแอร์แบ็กตรงนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ dashboard นะครับ dashboard ยังเป็น hard นะแข็งๆนะครับแต่ว่าการจัดวางของตัว dashboard ทั้งหมดเนี่ยก็วางได้เหมือนแบบยกกระชับขึ้นมานิดนึงนะครับตัวหน้าจอเป็นตัว ไม่ใช่ Android นะเป็นหน้าจอ touch screen นะ7นิ้ว7นิ้วนะครับก็จะมีบลูทูธมี USB นะครับมี iPod อะไรแบบนี้นะครับก็การใช้งานปกติ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อย เห็นไหม เรียบร้อยเลยแล้วก็ แอร์นะครับ ยังไม่ใช่ปรับอุณหภูมินะถ้าต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะปรับอุณหภูมินะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเขียนว่าใครจะ รัดเข็มขัดไม่รัดเข็มขัดนะมันจะขึ้นไฟสีแดงเตือนไว้นะครับแล้วก็ด้านล่าง จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ช่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสี piano black นะถ้าเป็นตัว Low จะเป็นสีดำด้านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นสี piano black หมดเลยแล้วก็มีโหมด เกียร์นะครับ P R N D S แล้วก็ B นะครับเบรกมือมันเบรกมือธรรมดานะครับยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะแล้วก็มีตัวนี้นี่ที่วางโทรศัพท์มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีช่อง power outlet 1จุด แต่นี่เขามีมาแล้วนะ ที่พักแขนนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยที่พักแขน นี่ ถ้าเป็นอีโคคาร์หลายๆรุ่นจะไม่มีนะเนี่ยที่พักแขนตรงนี้เขาจะโล่งไปนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะใหม่กริบเลยสวยงามนะครับแล้วก็ book service อะไรต่างๆก็อยู่ในนี้หมด ก็คันนี้ไม่ต้องพูดถึงการ service นะเพราะว่าเขายังไม่ run-in เลยนะครับยังไม่เข้าหมื่นโลแรกเลยใครซื้อไปก็ไปเข้า 10,000 โลแรกแล้วกันนะครับ สำหรับตัวรถด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันว่านั่งสบายแค่ไหนเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วจะเป็นอย่างไรครับไป มาครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของตัว Yaris 1.2 คันนี้ก็ ผมว่านั่งสบายนะด้วยความที่เขาเป็นเบาะกำมะหยี่ยิ่งนั่งสบาย นี่คือข้อดีของเบาะกำมะหยี่นะทุกคนมันจะนั่งแล้วมันจะซับได้ดีมากนะ มันจะไม่ร้อนด้วยแล้วก็นุ่มนั่งสบายนะครับ headroom เหลือเยอะ legroom นี่โอเคกำลังดีนะครับ ผมชอบหลังคาสีดำดูแลง่ายนะกระจกมองออกด้านนอกเนี่ยค่อนข้างจะ ใหญ่กว้างนะครับพอๆกับ City นะครับเทียบกับ City Turbo Hatchback เนี่ย ถือว่าขนาดใกล้เคียงกันแต่เรื่องการขับขี่นี่ต้องยอม City เขานะครับ City เขาจะอาจจะปูดปาร์ตกว่านะครับแต่ถ้าเทียบกับ Mazda 2 5 ประตู Suzuki Swift MG 3 คันนี้กินขาดหมดเลย ในเรื่องของห้องโดยสารนะแต่ว่าในเรื่องของช่วงล่างและเครื่องยนต์นี่ยังเป็นรอง Mazda กับ Swift อยู่นะครับ Swift ก็จะแบบ ปูดปาร์ตหน่อยดูโอเจ็ตนะมาแล้วด้านหลังมีอะไรให้มาบ้างนะครับลำโพงมีมาให้2ฝั่งตัวนี้มีช่อง ชาร์จแบตด้วยนะครับเป็น USB Type C แล้วทั้งหมดนะ รถปี 2023 จะเป็น Type C หมดแล้วนะครับจะไม่มี USB A แล้วแต่มีเหมือนกัน USB A ก็มีตรงหน้าจอไว้เสียบได้อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใครจะชาร์จแบตตรงหน้าจอก็ชาร์จได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไว้ใช้แบบใส่ thumb drive อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าชาร์จแบตก็ชาร์จตรงนี้ดีกว่าเพราะมันเป็น Type C แล้วส่วนใหญ่ใครซื้อ iPhone น่าจะจำไม่ผิดแล้ว iPhone 13 ใช่ไหม13 14 12 13 14 เนี่ย 15 ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น USB Type C แล้วเรียบร้อย นะ ก็วานไปแต่ Samsung ก็ Type C อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่าช่วงล่างจะมี เสียงมีอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วก็คงไม่มีนะครับเพราะรถมันใหม่มากไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามา test drive Yaris 1.2 นะครับคันนี้ รถใหม่มันเงียบดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยางเป็นอะไรต่ออะไรนี่มัน เงียบดีจริง นะอัตราเร่งก็ยังปูดปาดอยู่นะครับมา เป็นไง ก็ใช้ได้นะครับเครื่อง 1.2 ก็ไม่ได้แย่มากนะครับไม่ได้ว่าอืดจนแบบ ขับไม่ได้นะตัวนี้ก็ น่าจะ พัฒนาเครื่องยนต์ มาบ้างแล้วนะ ช่วงล่างก็โอเคขึ้นนะครับดีขึ้นช่วงล่างดีขึ้น การเลี้ยวการบังคับพวงมาลัยผมว่าดีขึ้นนะ หน้าใหม่ เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนถ่าย แต่ก็ช่วงล่างเงียบครับไม่มีเสียงอะไรเลย การขับขี่ก็จะเทียบเป็นอีโคคาร์ทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามันกว้างนะ ทัศนวิสัยในการมองมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะ ถ้าเทียบกับ City Turbo แล้วใกล้เคียงกันเลย นะครับใหญ่กว่า Swift อยู่แล้วใหญ่กว่า Mazda 2 อยู่แล้วนะครับในการใช้งานความโอโถง โอ้แต่รถใหม่จริงๆนะไม่รู้จะไม่มีอะไรรีวิวเลยอะนะ ดูดิ ใหม่มาก ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้ดูดีกว่านะครับว่าจะมีร่องรอยของอุบัติเหตุมาบ้างหรือเปล่าครับไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของตัว Yaris All New Yaris คันนี้ดีกว่านะครับก็ในมอเตอร์โชว์ก็จะเป็นโมเดลนี้เลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงล่างเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนก็เหมือนเดิมครับช่วงล่างไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นะตัวโช้คก็เดิมจากโรงงานครับของโตกิโกะนะ อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างเลยนะเพิ่งเข้ามาก็จะจัดมาอย่างนี้เลยนะครับท่อนี่ยังกริบยังใสอยู่เลย นะ catalytic อยู่ไหม อยู่ นะ บูชปีกนกอะไรต่างๆก็คือเอาดูแค่อุบัติเหตุก็พอนะทุกคนว่าด้านล่างไม่มีอุบัติเหตุมาเรื่องของความสึกหรอความเสื่อมสภาพของช่วงล่างมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะรถมันเป็นรถปีปัจจุบันเลยนะครับ รถปีใหม่ นะยางก็ใหม่กริบนะปี 2023 สัปดาห์ที่ 18 นะครับก็ดอกลึกๆนะเต็มๆแบบนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับ เอาละครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport คันนี้ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นย่อย Sport นั่นเองนะครับยังไม่ใช่ตัวท็อปนะก็เป็นตัว ที่ขยับขึ้นมานิดหนึ่งเป็นตัวกลางแล้วกันนะครับตัวนี้ในราคาป้ายแดง 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าบาทตอนนี้ขายเท่าไหร่นะตอนนี้นี่เลยผมอยู่ด้านล่างนี้เคียวโค้ดไลน์ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมขายเพียงแค่ 488,000 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยนี่ก็ตามนี้เลยนะครับ 2.79 3.09 3.99 และ 4.49 เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณค่างวดไปพร้อมๆกันว่า ถ้าจัด 84 งวดนะครับ 488,000 บาทเอาแบบจัดเต็มฟรีดาวน์เลยนะคันนี้ใครจะไปมอเตอร์โชว์ดูคันนี้ก่อนนะครับมาคำนวณค่างวดคันนี้ก่อนว่าเท่าไหร่ในใช้เงินออกรถเพียงแค่0 บาทเท่านั้นนะ 8,170 บาทเท่านั้นเองคันนี้ใครมีรายได้ประมาณ 16,000 บาท ก็ออกรถได้แล้วหรือว่าจะไม่ถึง 16,000 บาทก็ได้เอากู้ร่วมเอา2คนมารวมรายได้กันพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาได้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องขอเป็นพี่น้องแท้ๆนะครับ แล้วก็คันนี้ 8,170 บาทผ่อน 84 งวด ถือว่าผ่อนเบาสบายมีเงินเก็บไว้กลับบ้านปีใหม่ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องดาวน์นะครับก็ใช้ป้ายทะเบียนนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้จะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับแล้วก็ warranty แน่นอนครับมันเหลือประมาณถึงปี 2026 อยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงของ warranty คันนี้คันนี้ยังไม่ได้ run-in เลยนะผมก็ไม่ได้แถม warranty อะไรให้แต่ว่าใครที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่ผมมีรถสไลด์ส่งฟรีให้300กิโลเมตรแรก301กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละ25 บาทนะครับแล้วก็ใครที่จะซื้อเงินสดคันนี้มี VAT 7% นะครับแล้วก็ใครที่จัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาที่โชว์รูมผมไม่สะดวกมาที่กรุงเทพอยู่ปริมณฑลหรืออยู่ไกลจากนี้10กิโล20กิโลไม่สะดวกมาผมมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ทั่วทุก77จังหวัดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็ โอนบัญชีนี้ จองแค่ 1,000 พอใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรลืมนะ ใครที่อยากดูรถรุ่นไหนนะครับ ในสต็อกของ Big Car เข้าเพจนี้ได้เลยพิมพ์ว่าพูดไปเรื่อยใน Facebook นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจผมกันด้วยแล้วกันนะทุกคนผมก็จะลงคลิปใน YouTube เนี่ยด้วยนะครับในเพจนี้แล้วก็รถสต็อกทั้งหมดของ Big Car เนี่ยมีทั้งนั้นเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com